ความรักที่สิ้นสุดลง เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงพิธีกรและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเธอเป็นดารานักแสดงสาวสุดน่ารัก เคยมีผลงานในวงเทิงมาบ้างแล้ว ส่วนมากจะคุ้นหน้าคุ้นตาจากงานโฆษณานั่นเองจ้า ปัจจุบันแม้ไม่ค่อยมีผลงานในวงการบันเทิงให้เธอได้โด่งดังมาจากการผันตัวเป็นยูทูบเบอร์ช่องตัวเอง ที่มียอดผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดแสน คน ทั้งสวยและรวยจนประสบความสำเร็จซื้อบ้านหลังใหญ่ สามสิบ ล้านไปหมาดๆ สำหรับกัสจัง จิรันธนิน พิทักษ์พรตระกูล หรือกัสจังจิราสำหรับเรื่องราวความรักของเธอเมื่อกลางปีที่ผ่านมา เธอก็เพิ่งเปิดตัวแฟนใหม่เป็นหนุ่มหน้าหวานโปรไฟล์ดี แต่ล่าสุดเธอออกมาโพสต์คลิปคู่หนุ่มคนนี้อีกครั้งเป็นคลิปที่ประกอบเพลงแฟนเก่าคนโปรดเพราะมีข้อความกำกับในคลิปว่าเลิกกันมาเกือบสองเดือนแล้ว วันนี้ทานข้าวกันในฐานะเพื่อนเลยบอกว่ามีเพลงจะให้ ขอบคุณที่มาทานอาหารอร่อยๆนะ พร้อมระบุแคปชั่นเพิ่มว่าขอบคุณที่มากินข้าวครับ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาชมในความน่ารักและฮือฮาในความกลับมาเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แบบน่ารัก